สวัสดีค่ะพบกับช่อง
เจ
JM Story เย้ฉันคิดว่าคลิปนี้น่าจะลงประมาณปีใหม่พอดีเลยอ่ะ
Sorry
Happy New Year ค่ะ <laughs> ก็คือนะ
อืม
เราดูเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะทุกคน
หนึ่ง
ก็คืออยู่กับคนเดิมนะคะจีจี้กริมมี่เพชชี่มาร์ซี่แล้วก็บิวตี้นะคะ เย้โอเคค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมา reaction นะคะ เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง
F4
F4 นะคะทุกคนหัวใจรักสี่ดวงดาวโอ้มันปังมันได้มันตาช
เย้
เย้
โอเคค่ะทุกคนซึ่งสมาชิก F4 นะคะก็จะมีพี่ไบรท์พี่ วิน พี่ NANI แล้วก็พี่ DEW ค่ะทุกคนเยเยเยวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาฟังเพลงกับเพลง Who I Am นะคะ
Who I am
ยะ
เออ
ไปฟังอะไร
สำเนียงได้เลย
ไปฟัง สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
ยัง
<laughs>
ว
แม่ใจเย็น
นี่เพลงติดหูตั้งแต่ฟัง teaser แล้วอะ
อย่าใกล้มาก เดี๋ยวมันลิขสิทธิ์
อุ้ยพี่วินเหรอ
ก็พี่พินไง
วิน
ดีเนาะ
งงมึงเมนฉันอ่ะ
F4
อุ้ย
ได้ร้องเพลงทุกคนเลย <laughs> เอาเสื้อไป
อืม
พี่ดิว
น่ารักเนาะ
อันนี้เล่นเป็นเรน
น่าดูเนาะ
เฮ้ยมึง feel ดีมากเลยอ่ะ
เขาถ่ายบนไหน BTS
BTS แน่นอน มึงหล่อจัง
โอ้
โอ้
ยดีอ่ะลูก
F4 ของจริง
ตายแล้วมึงไปหล่อมา
รอ
ก
แล้วซีจีข้างๆอ่ะโอ้
เสียงโคตรดี
my god
ไว้
เพลงดีจังอ่ะ
นี่กุหลาบดำความหมายดีนะแม่
ขนลุก
ไม่ไหวอ่ะ
ตูตูตู
งงเพลงดีมาก
ฉันชอบตรง
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย
สวยจริง
พี่ตู
โอ้ย
เกมมันดีมาก
แกแบบหน้าแก fierce มากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มึงขนลุกขนลุกจริงขนลุกจริงไม่ตอเหล
ไม่ไหว
แววตาหนึ่ง
โอ้ย
แก
สวยอ่ะ
อิน
ถ้าอยู่ในซีรีส์แบบโคตรอินเลย
มึงเพลงดีมาก
ใช่นี่ชอบแบบโคตรชอบ
อุ้ยหน้า เป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ
วิ่งกันไป
เอ้ยจับมือกันไปไหนอะ
โอ้ย
โอ้
NANI หรอวิแรปบอ
นันนี่แรป
เท่มาก
อุ้ยสวยอะ
โอ้สวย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 
ไม่ไหวเวอร์
พี่วิน
อุ้ย
โอ้ยมึงดีมาก
เสียงนางเป็นเอกลักษณ์อะ
มึงขนลุก เสียงไบรท์คือที่สุด เฮ้ยแต่พี่ดิวเหรอ
เสียงใครเสียงไบรท์ป่ะสองคน
สองคนไหมอ่ะ
เอออุ้ยไม่รู้ว่าอ๋อ
สองคนรวมกันปะ หรือคนเดียว
พี่วินหล่อมาก
ใครวะ
นี่ไบรท์ไหม หรือวินวะไม่เว้ย
อืม
มึงเพลงดีจัง
เขาวิ่งไปไหนกันนะ
ตามหาความฝันมั้ง
เออ
ตามหาความ
อ๋อ
ตามหาตัวเอง
ฝัน
โอเค
เหรอว่าแบบ
มึงวินหล่อมากวินหล่อมาก
MV ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ย
<gasps> ตายช็อตนี้กูตายเลย
โอ
ไปค่ะ
ขออ้นุญาตอยู่ในสี่คนนั้นได้ไหม
ไปเลย
นี่คือฉันติดหน้าเลยว่ากู
ขอเป็นคนนี้ได้ไหม
ขอเป็นกระดาษใน
<laughs> ติดหน้าเลยว่า
MV ได้ไหม
มึงมันดีมาก
ฉันจะวิ่งตามเขาไป
อยากวิ่งกับผู้ชาย
โอ้
อุ้ย
ไม่ขอวิ่ง
มึงเพลง
เสียงดีจัง
วิ่งไปจุงหมาไป
ใจเย็นแม่
ฉันจะวิ่งตามเขาไป
อุ้ยพี่ไบร์ท
ไม่ต้องจับมือก็วิ่งวิ่งตาม
ชอบบีดอ่ะ
ไม่บอกให้วิ่งฉันก็จะวิ่ง
เออ
สีสวยเนาะเขาแบบ
ป้าจิน
อุ้ย
อย่าเปิด คนดู
เขาจับมือกัน
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ้ยเซ
เออ
อยากดูแล้วอ่ะอยากดูแล้วมากๆหมดแล้ว
อะไรต่อ
แล้ว
มันจะเข้าวันไหนอะ
วันนี้จ้า
วันนี้
วันเสาร์นี้วันนี้คืนนี้เลยสองทุ่ม
หนังเหรอซีรีส์เหรอ
วันที่เท่าไหร่
20:20
เออมันต้องไปลง
ทุกวันเสาร์ใช่
อุ้ยอยากดูอ่ะ
เห็น teaser ก็คือแบบโคตรอยากดู
มงเพลงดีมาก
โอ้ my god
ดูเลย
ตอนนี้คือเป็นเพลงมาในแบบ14ไว้นะตบมือ ใครจะพูดก่อน
เห็น teaser อยากต้องไปดูนะ
ความรู้สึกพูดก่อน
ชอบมากมากอยากดูมากนี่คือแบบรอตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาประกาศว่าจะมี F4 Thailand แล้วก็ ปีนี้ก็มาสักที
มันโป๊อ่ะแม่
ก็ชอบค่ะอยากได้อยากได้ค่ะอยากได้อยากได้ดูเอออะไร
อยากได้ใคร
เอออยากดูซีรีส์อยากติดตามผลงานต่อ
ประมาณนี้ เออ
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 กำกวมไม่ไหวเนาะ
อยาก อยากดูผู้ชาย
อะไร
อะไรนะไม่
เอาไปดิ
เอาใหม่ดิอะไรนะ
อยากดูผู้ชาย
โอเคเข้าใจได
เออ
ฉัน้ชอบผู้ชายผู้ชายมันหล่อ
แต่ไม่ติดตามเลย โอ้ย
สมหยุด
เดี๋ยวตาม เดี๋ยว
ผู้ชายหยุดเอ้ยผู้ชายหยุด
ไม่มีใครพูดถึงไอบีเพลง
แม่เอาเลย
ต้องเล่าไงว่ามันเกี่ยวกับอะไรก่อน MV
เออ
ใครอ่ะฉันเนอะ
ตอนนี้ เออ
โอ้ย
ออนนี้
เอาฉันพูดก็ได้นะฉันแต่ว่าฉันไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยนะเกฉันขอพูดเจียนแบบดูตอนนี้รู้สึกยังไงนะใช่
เรียวไทม์
รู้สึกว่าหนึ่งหล่อ
เออสอง
เยี่ยงฉัน
หล่อ
สองหล่อสามและหล่อ
หล่อ
แต่ว่าเอาพูดตรงแล้วก็คือหล่อจริงแล้วก็ costume ถึงแม้จะมีแค่ชุดเดียวแต่ก็ touch ได้
ตัสจริง
touch ได้หรอถึงแม้ว่าจะอยู่ในแค่แบบถ่ายใน BTS แล้วก็มีความแบบเหมือนแบบมีแบบกระดาษมีแบบดอกไม้มีแบบเป็นภาพแบบเป็นแบบ
มีความเล่าเรื่องราวเนาะ
มันมีภาพแบบนี่คืออุปสรรคที่เราผ่านมาด้วยกันอะไรแบบนี้
ใช่
จริง
แล้วก็วิ่งหาแบบตัวเองคือใครอะไรแบบนี้เข้าใจปะแล้วก็เพลงความหมายดีมากไปฟังเมื่อกี้น้ำตาเกือบไหล
อืม
ดูดิ
ไม่ใช่อะไรนะข้างหลังยิกอยู่
แรงมาก
หยุมหัวเลยนะ
แต่นี่รู้สึกว่าเพลงดีมากนี่ว่าจะกลับไปฟังอีกแล้วก็น่าจะติดแบบติด
ติด
แล้วก็น่าจะเปิดในรถแล้วก็ร้องในรถคนเดียวด้วยนะครับ
เปิดเลยเดี๋ยว
เริ่มเลย
เปิดตอน
เริ่มเลย
เริ่มเลยนะคะแล้วก็ MVP นี่ให้ไบรท์ตบมือ คือเรื่องเสียง
หัวอนาคต
เอ่ยหน้าเขาเอ่ย
สีหน้าแววตาเลิศ
inner เอ่ยแล้ว
มันจึ้ง
พี่ตูก็คือแบบสวยมากตอนแบบเสียงสวยก็แบบกล้องแบบขึ้นมาแบบนี้คือจึ้ง
อืม
ตาย
เลยแบบตอนยื่นมือแล้วก็จับมือก็วิ่งแบบมันดีอะแบบมันความรู้สึกแบบเราแบบจับมือผ่านกันไปด้วยกันเลยแบบนี้คือแบบมันดีจริงๆแล้วก็เมชันพี่วินก็คือหล่อเหมือนเดิมแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ฝากไปติดตามผลงานของพี่เคนด้วยนะคะทุกคนค่ะเย้ อวยยิ่งอวยยิ่ง
อวยมากอวยทุกคลิป
อวย ต้องอวย
เพราะว่า
ช่องนี้เป็นช่องอวย
ขายของหนึ่ง
ใครต้องใครหน้าอวยเนี่ย ไอ้พูดดีกว่าโอ้ยแม่รักมากดีโอเคค่ะก็ขอฝากไปติดตามกับซีรีส์นะคะกับเรื่อง F4 มาวัน
วันนี้ที่เท่า
วันนี้
วันที่
ไหร่อ่ะ
วันนี้ 18
18 ธันวา สองทุ่มยี่สิบ
ก็คือมาเลยแต่ว่าเราน่าคลิปนี้น่าจะ
สองทุ่ม 15หรือ 20ลงปีหน้า
หลังปีใหม่ปี
ก็ประมาณ2 สัปดาห์ต่อจากนี้
ลงปี ใช
ไม่แต่ F4 คงน่าจะยังไม่จบ
่ ใช่น่าจะประมาณ
อืม
น่าจะยังกลางๆเรื่องแล้ว
2-3 ตอนมั้ง
อืม
ยังไงก็ขอฝากไปติดตามกับเรื่อง F4 เนี่ยนะคะคนมาทุกวันเสาร์เวลา
สองทุ่ม
สองทุ่ม สิบห้า
ใช่ไหม
สองทุ่ม
สองทุ่มสิบห้าแล้วกัน
สองทุ่มสิบห้านาที
อ่า
มี
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนทางช่องไหน
สองทุ่มแหละ ทางช่อง GMM 25ค่ะ
โอเคก็ขอฝากไปดูด้วยนะคะเพราะว่ามันน่าจะจุ้งอยู่
โปรดติดตามกันได้เลย
น่าจะสนุกเนาะ
เนาะ
อืม
เพราะ
จริงน่าจะ
จุ๊บ
ว่าเห็นใครมาริยาจากแม่
สนุก ใครอีกหนูคนนู้
จริงเห
ซิ
ชื่ออะไรนะ
รอ
นดี้ซินดี้ชอบมาก
ซินดี้
ซินดี้ก็
เลยคนนั้น
ได้เป็นนาง
เป็นแม่
เป็นแม่นางแบบเลยคือที่สุดเป็นแม่ของไบรท์ใช่ปะจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่
อุ๊ย
แล้วก็มาริยาเป็นพี่สาว
จุ้ง
อุ้ย
ต้อง
นะ
จึ้งอ่ะ
ดู
ครอบครัวนี้ก็คือจุ้ง
น่าติดตามมากเลยอ่ะ
ต้อง
จริง
ต้องไป
ดูแล้ว
ต้องไปตามนะคะทุกคนก็ขอฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอฝากเพลงนี้นะคะทุกคนกับเพลง
ตาม
Who I Am Who am I
อุ้ยอะไร จะขายยังขายผิดอ่ะ
โป๊ะแล้วหนึ่ง
Who am I นะคะคนของ
เออ
F4 Thailand ไปฟังกันนะคะทุกคนชุกคืออะไรวะ <laughs> ทุกช่องทางนะคะทุกคนว่าจะเป็น ทางช่อง YouTube ของ GMM Record นะคะ จะเป็น Facebook Twitter IG Weibo YouTube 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 นะคะ ก็ไปเป็นตาม
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
เออไปให้หมด
ตรงนี้เลย
ใครจะต่อกู โอ้ยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่ง วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ยเจอกันใหม่นะ
เจอกันปีหน้าค่ะ